คุณพระสงฆ์ผู้ดำรง วินัย
เกศอ่อนๆ เกศแม่อ่อนๆ ลูกขอวอนเพิ่งบุญพระศรีวสุนธราไทย บัดนี้น้อมระลึกจิตว่า เจตจำนงบูชาแม่ ธรณีแผ่กำค้ำคูณให้ซอยแยงเด้อแม่เด้อ ใบบุญเฮียมสร้างแต่ปางครั้งยังยืน นำส่งสะท้อนมาสยุมพรกับเกื้อหนุนนำเด้อ แม่เจ้าสาธุเด้อเด้อแม่เจ้า ผู้ค้ำน้ำให้อิ่ม ผู้ค้ำดินให้ชุ่มชื่น อุดมด้วยวลังไหล ดังว่าทุกข์ยากหายธรณีแม่ปัดปาย ขจรไกลไปหน้าขอให้ท่านซอยสู้เด้อแม่ไถ่พรเอ้ย พรเจ้าหลั่งไหลตั้งสิทธิพระพรชัย ไหว้แม่ธรณีธาตุ
พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว
เทวีพระธรณี นารีศรีกัลยา พระมารดาคเกศา
ง ยามยนต์ต้องมนต์จันทรา ลงทรงนางโสภาทรงอาริยาผุดพอง
เฮ้ย
เทวีแม่ธรณี เทวีศรีกัลยา ทรงเมตตา นารางาม ทรงนามพระธรณี พระศักดิ์พระธรณีคุ้มครอง ต้องสลวยด้วยนาจำคำชูบูชาศาสนาให้องค์สัมมาผู้มารภัยเอ่ย ธรณีนี้มีเป็นพยาน สัตตาเกสีตาโต โสตังปวัตตันติแม่ธรณีลูกมีบูชา ยกกราบวันทา
ทำไม่ จากวิดีโอใช่ไหม
บูชาคุณ
ทำไม่รู้จัก
องค์เทวีพระธรณียกกราบวันทา
ไม่มีเห็นล่ะเขาไม่รู้จัก
บูชาบูชาเทิดคุณ
สวยไหมนี่นะสวยสิผมยาว
องค์เทวีแม่ธรณีทรงกาแสงจ้า
เอาไม่รู้ ผมทำไมยาวจังอ่ะ
ทรงเจริญยิ่งยศยอดคุณบารมี
ไม่รู้สิ
คุณหนุนทรงให้เจริญ
ก็ไม่รู้ว่าโอ้ย
พระขอพระวันทา
ก็ผมปลอมไง
พระขอพระบูชา
ใช่ผมปลอมคุณผมปลอม
พระขอพระบูชาทรงธรณีเจริญ
ใครล่ะจะทำแบบนี้ได้ ก็คือผมปลอมนั่นไงใครล่ะจะทำแบบนี้ได้เลยนะ ใครจะทำผมปลอมได้นะแก ไม่ชอบผมปลอมเนาะ ที่ยาวเกิน คิดดูข้างล่างคิดว่าอย่าไปให้น้องดูนะ เฮ้ย อย่ามากอดคอพี่น้องยังกอดคอน้องยังโอนยังให้กอดคอเลยเนาะโอเค มา พี่แค่หยอกเฉยๆโอ๊ยจุกปาก นี่อยากไปหาแม่เหมียวไหม
คุณ
นี่ นะ
โอ้ทำไมนั่งได้แล้ว
น้องคุณกอด คอพี่ลีน่าหน่อยสิ กอดพี่กอดคอพี่กอดคอพี่ กอดคอพี่
โอ้ยไปกอดพ่อเจ้าของ
กอดคอพี่กิ๊บเอาออกหน่อยให้น้องกอดคอก่อน กิ๊บกอดคอ อันนั้นน่ะ นั่นแหละ ดูไปหันหน้าไปทางนั้นดู ทำไมมันมีนมด้วย ขอดูนมหน่อยนะ อยากดูนมนะ อ้าว มีนมไหม มันไม่ใช่นม มันคือ เขายังรำอยู่ แต่เขายังไม่เห็นนม ไม่เห็นนมเหรอ ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละ ใบหยกดูใบหยกอยู่ตรงนั้นน่ะ ไหนใบหยก ไปกินใบไม้ บ่ได้เบิ่งเลย กินแต่ใบไม้ กินแต่ผักกะเพราเนาะ แม่ ผักกะเพรา ผักกะเพราเนาะ กินผักกะเพราอีหยังเนาะ เดี๋ยวลีน่ามาตามพี่น้ำกับน้อง ไม่ต้องดู เขาจะรำ จบแล้ว
สาธุ สาธุค่ะ
จบ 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 โอ้ย